ใช่ต้องแก้เลยนะครับสำหรับรูเบน อโมริมนะฮะหรือพี่เจ๋งเนี่ยกำจัดไอ้เตะพวกนี้ออกไปก่อนเลยไม่งั้นเดี๋ยวแม่งจะพังตอนมาแรกๆมันดีอยู่แล้วแหละผมเห็นตอนเปลี่ยนโค้ชแรกๆดีทุกคนแม่งจะไปเละปีที่2เนี่ยเพราะนักเตะแม่งเริ่มเหยาะแหย่ปีที่2แล้วอารมณ์แบบว่ากูยึดตัวจริงแล้วกูได้ต่อสัญญาใหม่แล้วกูได้สัญญาใหม่แล้วสัญญากูยาวแล้วยังไงกูก็ถ้าสมมติว่าขายกูไปกูก็ได้ตังค์กูก็ไม่ซีเรียสแล้วอะไรเงี้ยมันจะเป็นแนวนั้นไงผมว่าถ้ากำจัดได้รีบเลยบอร์ดมึงก็ต้องช่วยด้วยอีออสมึงต้องช่วยเวโมริมด้วยนะแล้วมึงไม่ต้องสนด้วยว่าให้นักเตะคนไหนแม่งเป็น academy มาก่อนไม่ต้องสนเพราะถ้ามันเป็น academy แต่แม่งเล่นไม่เอาทีมเลยแม่งเล่นไม่สมเป็นนักเตะ academy แม่งไม่สมว่าเป็นลูกกอกขนองเนี่ยเขี่ยแม่งทิ้งไปเลยเข้าใจปะเก็บไว้ทำหาอะไรอ่ะเก็บไว้ถ่วงทีมเหรอเก็บไว้ถ่วงโค้ชเขาเหรอ นะครับฉะนั้นเรื่องนี้ต้องจัดการนะแล้วถ้าให้พี่บอกว่าใครนักเตะชุดที่เอริกเทนฮากซื้อมาเนี่ยไอ้นักเตะที่ซื้อมาเนี่ยแม่งสู้ทุกตัวมาร์ติเนสสู้ไหมสู้เดลิสู้ไหมสู้มัสลาอุยสู้ไหมสู้อันโตนี่ฟอร์มมันจะแย่ไม่แย่เนี่ยมันก็สู้นะครับคาเซมิโร่สู้ไหมก็สู้จริงๆคาเซมิโร่นี่แทบไม่เทนฮากซื้อนะเป็นบอร์ดซื้อก็สู้อีเส้นสู้ไหมก็สู้นะเนี่ยไอตัวที่เทนฮากเอามาเนี่ยสู้หมดนะครับไอที่มันไม่สู้เนี่ยมันตัวเก่านี่ขนาดเทนฮากมาช่วยเอาตัวสู้มาช่วยหลายตัวนะยังไม่ไหวเลยดูดิเพราะมันยังมีตัวถ่วงทีมอยู่ไงเข้าใจป่ะมีตัวถ่วงทีมอยู่อ่ะพี่พูดให้เลยครับว่ามีใครบ้างครับไอที่แม่งเป็นตัวจ้องกำจัดออกไอดาโลเนี่ยตัวแรกเลยเอาออกไปเลยครับตัวแรกเลยกูให้มึง number one เลยตัวแรกเลยดีโก้ดาโลกูสาไว้ใจมึงกูสาแบบว่าปีแล้วเห็นมึงเล่นดีแต่พอว่าผู้จัดการทีมไว้ใจมึงมึงได้การันตีตัวจริงเขาเลือกขายบิสก้าออกแทนมึงมึงออกลายเลยมึงเล่นไม่เอาส้นตีนอะไรเลยผมเคืองแต่นะสเปอร์แล้วที่ปล่อยให้แบ็กอ่ะโอเคเขาลากเลื้อยทะลุมาก็จริงอ่ะแต่ฝั่งเสาสองเนี่ยมึงปล่อยเขาสอดมามึงไม่วิ่งตามมาประกบเขาให้ติดอ่ะมึงยืนยกมือขอโทษเพื่อนเฉยแล้วมึงพลาดแม่งทุกนัดด้วยตั้งแต่นัดแรกเนี่ยยันจนถึงนัดไอ้ 5-2 ของเลสเตอร์มึงพลาดทุกนัดเลยไม่เชื่อใครไปดูได้ครับตั้งแต่เล่นมาเปิดฤดูกาลมาตั้งแต่บอลถ้วยหรือบอลลีกมันพลาดทุกนัดครับดาโลไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกมรุกหรือเกมรับมันพลาดทุกนัดเลยถ้าจะบอกว่าเพราะมึงเนี่ยไทเทนฮากโดนปลดเนี่ยก็ไม่ผิดเลยนะเพราะมึงอ่ะหลักๆเลยอ่ะไอ้ดาโลเนี่ยไปก่อนเลยตัวแรกเลยครับนะไปก่อนเลยมึงอ่ะคือถ้าใครที่ผมด่านี่คือแม่งสุดยอดแล้วนะเพราะผมนี่แม่งแทบจะอวยทีมทุกตัวจริงๆแทบจะอวยนักเตะแทบจะอวยโค้ชถ้าใครที่ผมด่านี่คือมันต้องแย่มากแล้วนะเหมือนไอ้ป๊อกบาเหมือนไอ้ซานโชอย่างเงี้ยมันต้องแย่มากแล้วนะผมถึงจะด่านะไอ้ดาโลเนี่ยไปก่อนเลยตัวแรกเลยตัวที่2นะมาคัตแรชฟอร์ดอย่างที่เราเห็นเลยครับนัดไหนมันอยากวิ่งอ่ะกูก็วิ่งกูก็สู้กูก็เล่นดีกูก็เต็มที่นัดไหนกูไม่อยากวิ่งกูก็ไม่อยากวิ่งดื้อๆเลยกูจะปล่อยเซอร์กูก็ปล่อยเซอร์เฉยๆถ้าอย่างนั้นมึงไม่สมกับมึงกับที่มึงใส่เบอร์10อ่ะกูบอกเลยมึงดูเบอร์10คนเก่าดิพี่หมูเวลูนี่อ่ะมึงดูคนเก่าเขาดิเขาเล่นยังไงวะเขาบู๊เขาบวกเขาวิ่งใส่แม่งทุกจังหวะเลยแล้วดูมึงมึงไม่ได้ครึ่งเขาเลยอ่ะจิตใจมึงไม่ได้ครึ่งเขาเลยโอ้โห พอไปเทียบกับพี่หมูเวลูนี่แม่งคนละเรื่องต้องบอกว่าฝีเท้ามึงไม่ได้แย่นะจริงๆแต่จิตใจมึงแม่งแบบกระจอกไปอ่ะจิตใจมึงแม่งเด็กน้อยแม่มึงไม่แข็งแกร่งไม่แข็งแรงเลยว่ะบทจะหงอยก็หงอยหงอยชิบหายเลยนะจิตใจมึงแม่งไม่ได้จริงๆพอฟอร์มทีมไม่ดีมึงก็ไม่ดีฟอร์มกับทีมเลยแทนที่มึงจะเป็นตัวชูโรงเป็นตัวแบกให้ทีมได้เปล่าเลยแม่งไม่เคยแบกได้เลยไม่แบกไม่ว่าแม่งพาถ่วงด้วยเสียบอลไม่เคยวิ่งไล่ไม่เคยทำส้นตีนหาเลยปล่อยให้เพื่อนไล่บี้ไล่แย่งแล้วตัวเองก็เดินจ็อกกิ้งกลับมาโอ้โหเหลือจะเชื่อผมว่าเทนฮากนี่แม่งตัดสินใจผิดถ้าผมเป็นเทนฮากผมก็อาจจะตัดสินใจผิดเหมือนกันเพราะไอ้ดาโลมันก็เล่นดีจริงปีที่แล้วอ่ะกลายเป็นตัดสินใจผิดกลายเป็นปล่อยบิสก้าเฉยบิสก้าเนี่ยอย่างน้อยนะเกมรุกมันไม่ได้แต่เกมรับมันเอาอย่างน้อยมันมีจุดเด่นของมันอย่างหนึ่งที่มันเหนือกว่าคนอื่นคือเกมรับ1ต่อ1เนี่ยแม่งเก่งมากเป็นแบ็คค่าปีกแต่ดาโลมีส้นตีนอะไรไหมไม่มีหาเลยตอนนี้รับก็ไม่เอาส้นตีนเลยเกมรุกก็หมาไม่แหลกฉะนั้นไอ้2ตัวเนี้ยมึงไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลยไม่ต้องไปคิดนะครับว่าเฮ้ยมันจะเป็นนักเตะ academy หรืออะไรอ่ะเพราะว่ามาหลายโค้ชแล้วนะแรชฟอร์ดเนี่ยหลายโค้ชแล้วครับตั้งแต่หลุยส์ฟันเกาหลุยส์ฟันเกาผมไม่นับแล้วกันเพราะมันเพิ่งขึ้นมาตั้งแต่มูรินโญ่ตั้งแต่โอเล่ตั้งแต่ลังนิกตั้งแต่เทนฮากนี่4โค้ชแล้วนะมึงยังอย่างนี้อยู่เลยมึงอายุ27แล้วมึงไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วอายุมึงเนี่ยต้องเป็นช่วง peak แล้วด้วยซ้ำ27เนี่ยมึงยังหลุดคำว่าดาวรุ่งยังไม่ได้เลยโอ้โห ไปก่อนเลย2ตัวเนี้ยผมเป็นอโมริมนะผมล็อกไอ้2ตัวนี้ไว้ก่อนเลยว่ากูจะต้องเอาออกให้ได้เลยจริงๆเอาออกให้ได้ก่อนเลยจริงๆอ่ะแล้วมีใครอีกอย่างบูโน่ฟันเดสผมเชียร์เก็บไว้ก่อนเพราะอย่างน้อยบูโน่มันวิ่งเพื่อทีมมันสู้เพื่อทีมถึงมันจะขี้บ่นบ่นเพื่อนบ่นอะไรหงุดหงิดตัวเองอะไรนี่นั่นในสนามเนี่ยมัน passion ของมันน่ะแต่มันวิ่งตลอดนะครับมันไม่เคยหย่อแหยะอันนี้ควรเก็บไว้ตัวที่3ที่ผมให้ปล่อยตัวนี้ไม่ใช่เรื่องใจแต่เป็นเรื่องที่มึงเจ็บง่ายกูไม่ค่อยได้ใช้มึงเลยซื้อมึงมาเนี่ยได้เล่นกี่แมตช์โอ้โห ขายเถอะนะถ้ามีโอกาสขายได้ขายแล้วไปหาเติมคนหนึ่งเข้ามาดีกว่าเพราะว่าอยู่ไปก็ไร้บอยอยู่ไปก็คืออะไรไม่ได้ใช้มึงอ่ะมีประโยชน์อะไรอ่ะนั่นคือใครเมสันเมาส์ขายได้ขายครับไม่ใช่เป็นเรื่องฝีเท้าเลยครับคือกูประเมินฝีเท้ามึงไม่ได้เลยอ่ะเพราะมึงกูไม่ได้ใช้มึงเล่นเลยอ่ะน้อยมากเลยอ่ะน้อยมากเลยที่จะใช้มึงเล่นน่ะน้อยมากเลยนะเมาส์เนี่ยตัวเนี้ยต้องปล่อยส่วนตัวที่4ลุคชอเนี่ยต้องปล่อยครับส่วนหนึ่งก็คล้ายๆกับเมาส์เลยครับคืออะไรฮะกูได้ใช้มึงเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมึงก็ไปเจ็บอีกจริงๆชอไม่เคยได้ใช้เต็มฤดูกาลเลยครับกูใช้มึงได้แป๊บเดียวเดี๋ยวมึงก็ไปเจ็บอีกผมว่าฝีเท้าชอยังพอไปได้นะครับพอไปได้แต่กูไม่ค่อยได้ใช้งานมึงอ่ะมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะหาแบ็คซ้ายใหม่ดีกว่าครับชอก็ตัวที่4ฮะคุณต้องไปมาลาเซียนี่ยังพูดไม่ได้นะพี่ยังตัดสินไม่ได้ว่ะเพราะเขาเจ็บหนักมาถูกป่ะแต่ไอการที่เขาเจ็บหนักมานี่แหละมันทำให้เรากังวลว่าเฮ้ยถ้ามึงกลับมาเล่นอีกรอบเนี่ยมึงจะกลับไปเจ็บหนักนานอีกไหมอันนี้ต้องรอดูอีกทีเพราะถ้ามาลาเซียมาอีกทีนึงแล้วกลับไปเจ็บหนักอีกทีนะขายเลยครับอันนี้ยัง 50-50 อยู่นะมาเลเซียยัง 50-50 อยู่เนี่ยผมชี้ตัวให้เลยเนี่ยเพราะผมทนไม่ไหวกับไอ้พวกนี้แล้วครับมันทำให้เราต้องมานั่งเปลี่ยนโค้ชกันบ่อยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอ่ะเราต้องมานั่งเริ่มใหม่เริ่มใหม่เงี้ยไม่ใช่เรื่องนะครับผมคริสเตียนอีเซนอ่ะผมรู้สึกว่าตัวนี้อาจจะต้องปล่อยไม่ได้ปล่อยเพราะว่าเขาไม่สู้เพื่อทีมนะแต่ต้องปล่อยเพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในระบบของอโมริมเท่าไหร่เพราะบอลอโมริมเนี่ยเป็นบอลพละกำลังใช้พลังงานสูงวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะแต่อีเซนเนี่ยเป็นแนวแบบเนิบๆแล้วเพราะอายุเขาเยอะแล้วแล้วเป็นแนวแบบใช้คลาสในการจ่ายบอลลูกเก๋าอย่างเดียวละคันจะให้ไปวิ่งบี้ press หนักๆวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะๆเนี่ยไม่ไหวครับนะฉะนั้นตัวที่5อีเซนครับอาจจะต้องปล่อยนะครับผมส่วนกานาโชเข้าใจแล้วทุกคนหัวร้อนผมก็หัวร้อนกับน้องมันนัดที่แล้วที่เจอเชลซีหรือนัดที่เจอเวสต์แฮมเองก็ตามแต่แม่งก็คือยังเด็กไงน้องมันยังเด็กฝีเท้ามันยังพอขัดเกลาได้เก็บไว้ก่อนครับกานาโชเด็กก็คือเด็กมันก็เหมือนอารมณ์ที่โรนัลโดมาแมนยูใหม่ๆครับมันก็ต้องการโชว์ต้องการแสดงศักยภาพอะไรของมันนะแต่บางทีสิ่งที่มันทำมันอาจจะเป็นผลเสียกับทีมหรือเป็นผลดีกับทีมมันก็ยังแบบต้องปรับจูนทำไงให้มันเล่นเป็นทีมเพื่อทีมและให้ทีมได้ประโยชน์สูงสุดมากกว่าที่มันเล่นเองมันเองอันนี้ต้องมาคอยปรับแค่นั้นเองครับเมาส์ก็อยู่ในแผนป่ะฝีเท้าพี่คิดว่าอาจจะอยู่ในแผนแต่อาการบาดเจ็บของมันนี่แหละที่จะไม่ทำให้อยู่ในทีมเพราะเราไม่ได้ใช้มันเลยอะมีประโยชน์อะไรอะอยู่ในแผนเล่นดีแต่ไม่ได้ใช้มึงเลยอะมึงเจ็บอย่างเดียวเลยอะมีประโยชน์อะไรคาเซมิโร่พี่รถถังเก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ก่อนผมว่าระบบบอลแบบนี้อาจจะเหมาะพี่รถถังผมว่าอาจจะเหมาะในการยืนคู่กับอูกาเต้นะพี่ม้าใช้ยืนคู่กันก็ work อยู่แล้วนะครับผมว่าถ้ารูเบน อโมริมเอามาคู่กันผมก็อาจจะ work ก็ได้นะเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขามีลูกหนักลูกตันนะครับเป็นมิดฟิลด์เชิงรับธรรมชาตินะครับยืนคู่อูกาเต้ที่เป็นเชิงรับเหมือนกันแต่ว่าโอเคบทบาทจะต้องไปรับจ๋าอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นตัวแบบ box to box หน่อยเป็นตัวตั้งบอลได้อะไรเงี้ยนะครับแล้วให้อูกาเต้เนี่ยยืนต่ำกว่านิดนึงยืนใกล้ๆหน่อยเป็นตัวแบบคอย support cover อะไรเงี้ยผมว่าก็โอเคพอไปได้อยู่สำหรับคาเซมิโร่นะตัวที่ 6 ตัวเนี้ยผมคิดว่านะฮะไม่อยู่ในแผนการทำทีมผมว่าอาจจะต้องปล่อยคิดว่านะอันนี้อยู่ที่ตัวน้องมันเองแล้วว่าพอรูเบน อโมริมมาเสร็จปุ๊บเนี่ยจะแสดงอะไรออกมาให้เห็นว่ากูมีประโยชน์กับทีมกูสามารถเล่นระบบ 3-4-3 ได้นั่นคือใครโจซัวเซิร์กซีครับถึงแม้จะเพิ่งย้ายมาก็เถิดเพียงแต่ว่าเขา position ที่เขาเล่นเนี่ยเขาเล่นหน้าต่ำแต่แผนรูเบน อโมริมไม่มีหน้าต่ำนะครับเป็น 3-4-3 ฮะใช้วิงแบ็กใช้ปีกใช้หน้าเลยครับไม่มี playmaker นะครับไม่มีตัวที่แบบว่าเป็นตัวหน้าต่ำนะไม่มีนะครับฉะนั้นเซิร์กซีไม่อยู่ในแผนการเล่นแบบนี้เลยนอกเสียจากว่าโจซัวเซิร์กซีเนี่ยจะขยับตัวเองไปเล่นปีกหรือเล่นหน้าเป้าแล้วแสดงเห็นว่ากูเล่นได้อันนั้นนะคือทางรอดครับแต่ถ้าไปเล่นแล้วเล่นไม่ได้ก็อาจจะต้องคางใครคางมันครับอาจจะต้องปล่อยครับดูกาหน้าฮอยลุนผมว่าควรเก็บไว้อยู่แล้วมันเป็นกองหน้าที่เป็นตัวจบที่ดีแต่ควรต้องมีคนมาเพิ่มเพราะถ้าไม่มีคนมาเพิ่มเนี่ยผมก็กังวลเหมือนกันฮะเพราะฮอยลุนเนี่ยผมไม่กังวลฝีเท้าหรอกผมเชื่อว่าเล่นระบบบอลของอโมริมได้แน่ๆฮอยลุนอ่ะผมว่าเล่นได้ไอ้ที่ผมกังวลเนี่ยคืออาการบาดเจ็บผมกลัวจะใช้ได้แป๊บๆอย่าไปเจ็บอีกอ่ะฉะนั้นต้องหาหน้ามาคอยสลับกับฮอยลุนอีกตัวครับนั่นคือเคียวเกเรสกองหน้าของลิสบอนเนี่ยกองหน้าของพี่เจ๋งเขาอะเอาตัวนั้นมาคอยสลับกับฮอยลุนครับเราก็จะได้สบายใจนิดนึงในเรื่องกองหน้าที่มีตัวจบที่แบบเฮ้ยใครไม่อยู่กูมีอีกตัวแล้วก็ทีมแพทย์ช่วยโละนะช่วยโละนะเดี๋ยวแม่งกลายไปเป็นวางงานโค้ชใหม่กูอีกทีมแพทย์เนี่ยโละแม่งออกไปทั้งชุดเลยที่หายพานักเตะกูเจ็บบ่อยๆเจ็บก็เจ็บเยอะเหลือเกินเจ็บหลายตัวด้วยอูกาเต้เนี่ยแน่นอนเป็นนักเตะเก่าของพี่เจ๋งอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยยังไงเก็บไว้แน่ๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยตัวแรกที่ต้องเก็บไว้อยู่แล้วฉะนั้นตัวที่ผมเชียร์ให้ปล่อยนะมีใครบ้างทวนอีกครั้งนะครับดาโลเนี่ยมึงตัวแรกเลยและฟอร์ดตัวที่2 เมาส์ตัวที่3ชอตัวที่4เซิร์กซีตัวที่5อีเซนตัวที่6นะครับผมพูดเหตุผลไปแล้วนะว่าเพราะอะไรถึงปล่อยพูดไปแล้วนะครับพี่ไม่พูดซ้ำแล้วกันนะครับถ้าใครฟังไม่ทันฟังย้อนหลังเอาแต่ละคนเนี่ยมีเหตุผลที่ปล่อยส่วนใหญ่หลักๆเลยคือ1คือเรื่องจิตใจของมึงอ่ะที่แม่งเล่นไม่สู้เพื่อทีมเหยาะแหยะเหยาะแหยะเนี่ยอันนี้คือเรื่องแรกส่วนนักเตะที่ให้ปล่อยประเภทที่2เนี่ยคือสภาพร่างกายไม่ดีแล้วแล้วก็บวกกับเจ็บบ่อยที่ให้ปล่อยนะครับอันนี้คือเรื่องแรกครับกำจัดนักเตะที่แม่งไม่ใช่สำหรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปก่อนครับก่อนที่โค้ชเราจะต้องมานั่งเปลี่ยนใหม่อีกเนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าพี่เจ๋งว่าคุมเนี่ยเดี๋ยวพี่เจ๋งวางระบบไว้ให้พวกมึงดีเลยเนี่ยระบบหลัง3 3 4 3เนี่ยวางเกมรุกให้มึงดีเลยท้ายให้มึงโอกาสยิงได้เยอะแต่ถ้ามึงยังเสือกยิงกันไม่ได้อีกอะมึงจะไปด่าโค้ชกันอีกไหมอะเนี่ยเปลี่ยนโค้ชให้แล้วเนี่ยนี่ไม่ต้องอื่นไกลไม่ต้องพี่เจ๋งหรอกเอาแค่พี่ม้าเนี่ยมาคุมต่อเนี่ยโอเคนะเจอเลสเตอร์มึงยิงได้เยอะอ่ะดีเดี๋ยวพอนะเจอเชลซีมึงเอาอีกแล้วเนี่ยไม่ต้องอื่นไกลพี่ม้ามาคุมต่อเทนฮากเหมือนกันเลยโอกาสยิงเยอะเพียบเลยแต่มึงยิงเขาไม่ได้เลยมึงยิงได้ลูกเดียวจากอะไรจากจุดโทษ open play ไม่มีนัดเจอเชลซีอ่ะเดี๋ยวจะเชื่อไหมอ่ะโค้ชเนี่ยเราเปลี่ยนหลายคนแล้วนะแต่นักเตะตัวเดิมๆเนี่ยมันยังอยู่นะฮะฉะนั้นเนี่ยปัญหาผมบอกเลยนะมันไม่ใช่ที่โค้ชแล้วผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยเพ่งเล็งไปที่นักเตะเลยเพราะนักเตะตัวเดิมๆเนี่ยแหละเลิกโทษโค้ชได้แล้วนี่พี่พูดดักไว้เลยนะดักก่อนที่อโมริมจะมาคุมด้วยพูดดักไว้เลยเพราะเดี๋ยวถ้าผลงานไม่ดีเนี่ยมึงก็ไปนั่งด่าโค้ชกันอีกแต่มึงไม่ได้มองกันเลยว่ามันเป็นที่นักเตะหรือเปล่าเนี่ยอย่างเช่นตอนเทนฮากคุมอยู่ผมเห็นเวลาแพ้เนี่ยพอแพ้มาปุ๊บบอลแพ้ปุ๊บด่าเทนฮากด่าเทนฮากแต่ไม่เคยมองนักเตะเลยมันเล่นกันดีกันหรือยังมันเล่นดีตามแผนเขาหรือยังในเมื่อแผนเขาออกแบบมาดีแล้วให้มึงมีโอกาสยิงได้เยอะมากที่สุดในลีกด้วยฤดูกาลนี้แต่มึงยิงกันไม่ได้เองเนี่ยมันความผิดโค้ชไหมถูกไหมสุดท้ายใครเป็นคนโดนเด้งอ่ะก็ต้องเป็นโค้ชโดนเด้งไอ้พวกที่แม่งเล่นหมาไม่เห่าหมาไม่แดกเนี่ยแม่งยังอยู่ไงเนี่ยแล้วสุดท้ายคนเพิ่งจะมาเห็นว่าเฮ้ยนักเตะแม่งเล่นไม่ดีหรือว่าเริ่มมาด่านักเตะกันเนี่ยนัดไหนก็เพิ่งนัดที่แล้วเนี่ยแหละทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยมันเล่นกันอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่มีใครสนใจกันเลยว่าแม่งเป็นที่นักเตะเนี่ยเล่นกันห่วยแตกกันมาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลแล้วแต่มึงมัวแต่ไปโทษโค้ชกันอยู่ไงเนี่ยแต่พอเทนฮากออกไปปุ๊บแบบมึงก็ไม่รู้จะโทษเทนฮากได้ไงแล้วไงพอเทนฮากออกไปแล้วถูกป่ะพอเทนฮากออกไปปุ๊บมึงถึงได้เห็นไงว่าปัญหาที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันคือนักเตะเห็นไหมผมเพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งจะมาด่านักเตะกันนัดที่แล้วเนี่ยถูกป่ะพอเทนฮากไม่อยู่แล้วไงทั้งที่ไอการนาโชเนี่ยมันเล่นเนี่ยไม่ได้ห่วยเพิ่งห่วยนัดที่แล้วนะมันตั้งแต่นัดเวสต์แฮมที่เทนฮากโดนปลดแล้วที่มันยิงไม่ได้ยิงไม่คมอ่ะที่มันยิงชนคานแล้วมันยิงออกไปเองน่ะมันไม่ใช่เพิ่งนัดที่เจอกับเชลซีนะตั้งแต่เวสต์แฮมแล้วแล้วไหนจะตัวอื่นเนี่ยที่มันยิงกันไม่ได้อ่ะใช่ป่ะเนี่ยแล้วพอโค้ชโดนปลดไปนักเตะแม่งก็ไม่ได้ถูกขายถูกให้ออกนะมันก็สบายตัวลอยตัวไปครับก็กูไม่โดนโค้ชโดนเห็นไหมผมถึงบอกไงว่าเวลาดูฟุตบอลเนี่ยเราต้องดูกันให้ดีๆไม่ใช่เอะอะเอะอะด่าแต่โค้ชด่าแต่โค้ชแต่มึงดูหรือยังว่านักเตะแม่งเล่นดีกันหรือยังเล่นดีตามแผนที่โค้ชเขาวางหรือยังเข้าใจป่ะฉะนั้นเนี่ยอย่าเที่ยวไปด่าแต่โค้ชมึงด่านักเตะกันบ้างเพิ่งจะเริ่มมาด่านักเตะเพิ่งนัดที่แล้วตอนเทนฮากไม่อยู่เห็นไหมทั้งที่ไอ้เกมที่เจอเชลซีเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากตอนที่เทนฮากคุมตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยครับคือมึงสร้างโอกาสได้เพียบเลยแต่มึงยิงกันไม่ได้ แผนเนี่ยเขาวางไว้ให้มึงยิงตั้งเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะมึงยิงกันไม่ได้เองมึงต้องไปโทษโค้ชเหรอมึงต้องโทษโค้ชไหมอ่ะมึงยิงไงไม่ได้อ่ะไม่ใช่แค่การนาโชนะแม่งทุกตัวเลยในแนวรุกอ่ะทุกตัวเลยทั้งบูโน่ทั้งการนาโชทั้งแรดฟอร์ดทั้งฮอยลูนเองก็ตามหรือเซิร์กซีอีกทุกตัวไอ้ดาโลอีกอาจจะไม่แทมยิงออกไปได้ไงยูอย่างนั้นอ่ะมึงยิงเอากล้ามทำไมอ่ะ
ซูซูกิ Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี เลือกรับส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท ผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือฟรี Suzuki Maintenance Service Suzuki Warranty บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปี วันนี้ถึง31ธันวาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th